จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ด
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
ข้านั้นไม่มีทางเลือกมากนัก ถ้าข้าไม่ลงมือในตอนนี้ มันก็คงจะสายเกินแก้แน่ๆ เจ้าเจียงอาเฉียนมันเสียสติไปแล้วอย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าหมอนี่มันอวดดีเกินไปแล้ว ลิงหยวนมันตั้งใจฝ่าฝืนคำสั่งของอัครมเหสีแต่มันยังคิดที่จะสังหารผู้เป็นน้องชายร่วมสายเลือดของตัวเองอีกด้วย แล้วเขาจะไปสนใจเหรียญตราของจักรวรรดินั่นทำไมกัน เอ๊ะ ท่านอาจารย์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านอาจารย์ถึงจับมือของข้าแบบนี้กันล่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ ข้าไม่คิดเลยว่าเจียงอาเฉียนจะสามารถพึ่งพาได้ มีเพียงแค่ตัวข้าเองเท่านั้นที่สามารถพึ่งพาได้มากที่สุดแล้ว ตอนนี้เรื่องราวทุกอย่างถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤต ของอย่างเหรียญตราจักรวรรดินั่นมันคงจะไม่มีค่าอะไรอีกต่อไป ที่สำคัญไปกว่านั้น คือการที่ทุกคนไม่สามารถใช้พลังปราณได้เพราะพลังจากเขตแดนทั้งสิบนี่ เจ้าเจียงอาเฉียนมันคิดอะไรอยู่กันแน่ ทำไมเขาถึงเดินเข้าไปแบบนั้น เดี๋ยวมาถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ข้าควรจะใช้พลังพิเศษก่อนที่จะเรียกไปเจอขึ้นมาและก็หลบหนีไปทันที แต่ว่าการคิดแบบนั้นมันเป็นแค่แผนการตื้นๆเกินไปหรือเปล่า ในตอนนี้ยังมีลูกศิษย์ของข้าอยู่สองคนนี่นา บางทีพวกเขาอาจจะทำอะไรได้ รอต่อไปก็แล้วกัน เหรียญตราจักรวรรดินั่นมันมีไว้เพื่อออกคำสั่งทหารองครักษ์ทั้งหลาย นี่มันแปลกมาก เหรียญตราจักรวรรดิไม่ใช่ว่ามันหายไปนานแล้วอย่างนั้นเหรอ เหตุใดกัน ทำไมของสิ่งนี้ถึงอยู่ในนักเดินทางแบบนั้นได้ ไอ้เจ้านี่มันน่าจะเป็นเพียงแค่นักแสดงเท่านั้นนี่นา เมื่ออยู่ต่อหน้าเหรียญตรานี่ก็เท่ากับว่าอยู่ต่อหน้าองค์จักรพรรดิ รออะไรอยู่อีก คุกเข่าลงซะ นี่มันมีบางอย่างผิดปกติ ทั้งองค์ชายสองและท่านหญิงม่อลี พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้คุกเข่าลงไปด้วย ฮะ บังอาจกล้าเอาเหรียญจักรพรรดิของปลอมมาหลอกพวกเรา จับผู้ชายคนนั้นไปตัดหัวซะ บัดซบเอ้ย ข้าก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องไม่ได้ผล น้อย ไอ้เจ้าทหารพวกนี้ พวกเจ้าไม่มีตาหรือไงกัน นั่นมันของแท้โว้ย ทหารองครักษ์ทั้งหลายยังรออะไรกันอยู่อีก ไปจับสองคนที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งซะ เอื้อมีคนทรยศ เจ้าเจียงอาเฉียนถือว่าเป็นคนฉลาดเหมือนกันนี่นา เขาได้วางแผนให้คนเหล่านั้นอยู่ข้างกายองค์ชายและม่อหลีเอาไว้ก่อนแล้วอย่างนั้นสินะ ทุกคนปกป้ององค์ชายรองปกป้องท่านหญิงม่อหลี เอืออ้าอ้า บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยนี่เจ้าพวกนั้นยังสามารถต่อสู้ได้อีกอย่างนั้นเหรอ เร็วเข้าพวกเจ้าสองคนมากับข้า โยจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ เอ่อเอ่อนี่นี่มัน โถ่เอ้ยข้าละไม่ควรไว้ใจเจ้าเลยจริงๆตอนนี้ก็ไม่มีทางหนีไปได้แล้วสินะ โถ่เอ้ยท่านหมิงซื่ออิงท่านก็อย่าตอกย้ำเยอะได้ไหม แล้วนั่นคนของข้าคนของข้าก็ล้มหายตายจากไปแล้วเรื่อยๆในทางกลับกันเมื่อมองไปที่หลิวหยวนและม่อลีนอกจากเสื้อผ้าของพวกเขาที่เปื้อนเหงื่อเล็กน้อยดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าท่านพี่จะยังสามารถต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนี่นา ผู้ฝึกยุทธน่ะยังไงก็แข็งแกร่งเสมอนั่นแหละ ผู้ฝึกยุทธสามารถรับมือกับคนนับร้อยนับพันหรือแม้กระทั่งนับหมื่นได้อย่างสบายสบายแต่ถึงแบบนั้นเจ้ารู้ไหมล่ะทำไมผู้ฝึกยุทธถึงไม่สามารถที่จะปกครองโลกใบนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีวัฏจักรของมัน ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่มีจุดอ่อนอยู่เสมอ ถ้าหากว่าเจ้าฉลาดมากพอ วันหนึ่งเจ้าก็จะสามารถตระหนักได้ว่าโลกทั้งใบมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกรงขังใหญ่ๆที่ย่อมจะมีวัฏจักรเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกต้องแล้วล่ะ ฟาบาทคำพูดของท่านช่างเฉียบคมมากจริงๆ <laughs> ไอ้ขันทีนี่เมื่อกี้เจ้ากล้าตบข้า เออ เป็นไง พวกเจ้าเห็นแล้วหรือยัง <coughs> แม้กระทั่งขันทีลีผู้ที่แข็งแกร่งขันทีลีผู้ยิ่งใหญ่เขาก็ยังไม่สามารถรับลูกเตะของข้าได้แม้แต่ครั้งเดียว <laughs> หลังจากที่ข้าได้ยืนยันตัวตนของหมอลีมาอีกครั้ง ตัวข้าไม่แปลกใจเลยสักนิดถ้าหากว่านางไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาทั่วไป นางนั้นเป็นคนที่มาจากเผ่าพันธุ์อื่นในลั่วหลาน เอ๊ะท่านอาจารย์ปล่อยมือข้าแล้ว ข้านั้นพยายามมองหาเหลืองลั่วทุกทิศทางแต่ข้าก็ไม่เจอวี่แววของเขาเลยแม้แต่น้อย ฮ่า ลืมมันไปซะ หืม นั่นมัน เอ๊ะ นั่น เจ้า เจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง เอ๊ะ หืม ความรู้สึกของข้าหลังจากที่ข้าได้มองผู้ชายคนนี้ ทำไมกัน ทำไมข้าถึงได้รู้สึกคุ้นเคยเช่นนี้กันล่ะ ใช่แล้ว เมื่อครั้งหนึ่งที่ข้าใช้หุ่นเชิด ในตอนนั้นข้าได้ถูกปลดปล่อยออกมาด้วยพลังพิเศษของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่มีใบหน้าแห้งเหี่ยวเหมือนกับในตอนนี้ เจ้า เป็นเจ้าเองอย่างนั้นเหรอ เจ้าก็คือม่อลีอย่างนั้นสินะ <laughs> การได้เผชิญหน้ากับเจ้าในตอนนี้ นับว่าช่างเป็นวันที่ดีของข้าซะจริงๆ <laughs> หืม และตาแก่คนนี้คือใครกัน เขตแดนพลังทั้งสิบในหมู่บ้านสุนเทียนแห่งนี้มันมีไว้เพื่อหมิงซื่ออิน เจ้าเย่และก็องค์ชายสี่ข้าไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยสักนิด ว่ามหาจอมมารจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่แห่งศาลาจินถิงซานคนนั้นจะมาติดกับแห่งนี้ด้วย เอ๊ะ ว่าไงนะ <laughs> มหาจอมมารจอมวายร้ายอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะฟาบาท <laughs>